ที่พัฒนาต่อเนื่องจากสูตรอาหารเสริมเอมมูราและเอมมูราอี ที่ผ่านการวิจัยพัฒนา โดยรองศาสตราจารย์ ดรปรัชญาคงทวีเลิศ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยที่มีความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอมมูราวี มีความจำเป็นต่อร่างกายยิ่ง เหมาะสำหรับผู้คนในยุคโซเชียลมีเดีย ซึ่งปัจจุบันเป็นสังคมก้มหน้าที่ใช้สายตาอย่างมากกับมือถือและแท็บเล็ต เอมมูราวีเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประสิทธิภาพ ช่วยดูแลสุขภาพของดวงตา โสตประสาทรับรู้ในการมองเห็น พร้อมบำรุงสายตาด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญจากผลงานวิจัย ถือเป็นจุดเด่นของเอมมูราวี ได้แก่ เซซามิน สารสกัดจากงาดำ จากงานวิจัยพบว่าสารสกัดเซซามิน มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ ฟื้นฟู และดูแลเซลล์ต่างๆของร่างกาย Bilberry Extract สารสกัดบิลเบอรี่ ซึ่งเป็นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง จากงานวิจัยพบว่า สารสกัดจำพวกผลเบอร์รี่จะมีผลต่อการบำรุงสายตา โดยเฉพาะบิลเบอรี่ มีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยบำรุงสายตาในปริมาณที่สูงมากๆ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาดวงตาและการมอง หรือสำหรับผู้ที่ใช้สายตามากเป็นเวลานาน Rice Powder แป้งข้าวหอมมะลิ ให้ธาตุฟอสฟอรัส ช่วยสร้างเซลล์สมองและระบบประสาท Black Rice Bran Powder รำข้าวสีนิล อุดมไปด้วยน้ำมันธรรมชาติ วิตามิน อี และ B Complex พร้อมสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำลายดวงตา โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างพลังงานในระดับเซลล์ ส่งผลให้เซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการประสานของสารสกัดธรรมชาตินี้ มีส่วนช่วยให้การดูแลดวงตาจากสภาวะความเสี่ยงต่อการตาบอดกลางคืน Night Blindness การเสื่อมของจอรับภาพของดวงตา Retinal Degeneration การเสื่อมของกล้ามเนื้อของตา Macular Dystrophy การเสื่อมตามอายุ Age Related Macular Degeneration เอ เอ็ม ดี ป้องกันอาการเสื่อมของตา อันทำให้เกิดโรคต้อกระจกและต้อหิน เอมมูราวี บรรจุในแคปซูลผักหรือ